การเลือกตั้งคาดการณ์ว่าจะสามารถประกาศผลการออกเสียงประชามติอย่างเป็นทางการได้ในช่วงบ่ายวันนี้นะครับแม้ว่าจะพบปัญหาการนับคะแนน1หน่วยที่จังหวัดพิษณุโลกขณะที่เลขาธิการของคสช.ก็ไม่ขอแสดงความเห็นถึงรถแมประบุว่าให้รอฟังจากนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.ครับ พลเอกธีรชัย นาควานิชผู้บัญชาการทหารบกและเลขาธิการคสช.ปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นกระบวนการเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งตามรถแมปหลังผ่านขั้นตอนการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ โดยเปิดเผยว่าขอให้รอฟังจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.โดยตรง มีรายงานว่านายกรัฐมนตรีเตรียมแถลงการเพื่อขอบคุณประชาชนและชี้แจงขั้นตอนการดำเนินการหลังร่างรัฐธรรมนูญและคำถามพ่วงผ่านประชามติในช่วงเย็นวันนี้ผ่านทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยนะครับ ส่วนผลการลงประชามติและหีบบัตรของ 4 หน่วยสุดท้ายในพื้นที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งการเดินทางค่อนข้างลำบากถูกส่งมาที่ว่าการอำเภอเมื่อเวลา 1:32 น.นะครับ นายสมชัยศรีสุทธิยากรกรรมการการเลือกตั้งระบุว่าเป็นหีบบัตรคะแนนประชามติชุดสุดท้ายทำให้ขณะนี้กกต.ได้คะแนนครบทั้ง 77 จังหวัดแล้วและไม่มีรายงานคัดค้านการออกเสียงประชามติ แต่เมื่อมีการตรวจพบการนับคะแนนที่ไม่ถูกต้องใน1หน่วยออกเสียงประชามติที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับนายสมชัยระบุว่าจะรายงานการสอบข้อเท็จจริงของกกต.จังหวัดต่อที่ประชุมกกต.บ่ายวันนี้ ซึ่งจะต้องเปิดหีบบัตรเพื่อนับคะแนนใหม่หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับที่ประชุมกกต.แม้ว่าส่วนตัวจะเห็นว่าไม่จำเป็นแล้วเพราะว่าผลคะแนนไม่ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลง จึงคาดว่าหลังจากประชุมกกต.บ่ายวันนี้จะสามารถประกาศรับรองผลการออกเสียงประชามติอย่างเป็นทางการได้ก่อนที่จะรายงานไปยังรัฐบาลครับ